สวัสดีค่ะ วันนี้ BEC Quick Review จะมาแนะนำวิธีการวัดขนาด KRUUSE Rehab Pro Knee Protector ค่ะ ตำแหน่งที่วัดนะคะก็คือจะมีความยาวรอบอกค่ะ ความกว้างของบริเวณต้นขา ความกว้างของบริเวณกึ่งกลางหน้าแข้ง แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นระยะจากต้นขาถึงกึ่งกลางหน้าแข้งค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการวัดรอบอก บริเวณด้านหลังของจักแร้ค่ะตำแหน่งที่สองนะคะก็คือจะเป็นการวัดความกว้างของบริเวณต้นขาค่ะ ตำแหน่งที่สามนะคะก็คือจะเป็นการวัดความกว้างของบริเวณกึ่งกลางหน้าแข้งค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นระยะจากกึ่งกลางหน้าแข้งถึงบริเวณต้นขาค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ BEC Quick Review ในวันนี้ ฝากคุณหมอกดติดตามช่องทาง Official ของบริษัท Best Equipment Center จำกัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ